ตชอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปีครับ ปีเกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูระดับมศระดับมศสามผู้เป็นฐานะครูชำนาญการพิเศษ ก็จะมีผู้หน่วยงานที่ราชการเพื่อท่านวิศวรชัดเสริมสุข พยุทธ
เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ และกล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยมีคณะผู้บริหารเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานและพนักงานจ้าง เข้าร่วมงาน ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเมืองพัทยา สอง เจริญราษฎร์อุทิศ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้กล่าวอวยพรแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ว่านับเป็นเกียรติประวัติของบุคคลที่รับราชการ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่จนครบระยะเวลาปฏิบัติราชการ ถือว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้บรรลุภารกิจการปฏิบัติราชการอย่างแท้จริง โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกท่านได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์แก่เมืองพัทยาและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ได้สร้างผลงานที่มีคุณค่า และประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีจริยธรรมและคุณธรรม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุคคลทั่วไป และบุคลากรของเมืองพัทยา ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครอง มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณตลอดไป สำหรับในปีนี้มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเก้า ท่าน ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม ทั้งผู้ที่เกษียณอายุราชการ และผู้ที่เข้าร่วมแสดงมุทิตาจิต
ฝั่งนี้นะครับท่านดรพิทยาพิรมโพธินะครับผู้ช่วยเลขาธิการนายกเมืองพัทยาดรมันอาจเว้ย มา
มีท่านรองมีท่านรองประธานสภาด้วยนะ
ท่านวิเชษฐ์หนองใหญ่นะฮะท่านก็มา
ยิ่งใหญ่ครับผมท่านผู้ยิ่งใหญ่
ท่านสุภเริกชมพูนุชนะฮะ ท่านขยับไปนิดนึงท่านกิติศักดิ์ศรีวงศ์ชัยท่านมณฑลประยุกต์นะฮะสมาชิกสภาเมืองพัทยา
จ้าจ้า
ท่านจิรวัฒน์ปลุกใจนะครับ
ท่านภูมิใจครับนะครับผม
ท่านเฉลิมนะฮะ
การศึกษาครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับสถานที่นะฮะสำหรับการจัดงาน
เชิญทุกท่านนะฮะเป็นผู้ มอบประกาศนียบัตรต่างๆนะครับเราอาจจะต้องสับทุกท่านขยับด้านหน้านิดนึงซ้อนไหล่นะฮะไหวไหม อ่าอีกจะเข้ารับไปเกียรติบัตรนะครับในครั้งนี้นั่นก็คือท่านเรือเอกเผือกทช อายุราชการ สี่สิบหก ปี
ยาวนานมากโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ไปตั้งแต่สิบห้ายี่สิบ
โอ้โหตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยสิบหกเลยครับ ต่อชออายุราชการ ยี่สิบหก ปีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวพัชตาด้วยครับ สูงสุดกริธาพรช่างเผือกต่อชออายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปีครับ สามสิบสี่ เกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูระดับพศสามวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษและคนที่สัมผัสได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดทวีทยาภรณ์ช้างเผือก
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.